สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้ครูเอนนะคะ มีสื่อ PowerPoint ประกอบการสอนวิชาสังคมศึกษา สสองสองหนึ่งศูนย์หนึ่ง สาระพระพุทธศาสนานะคะ มาติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาเข้าสู่ประเทศเวียดนาม มีสาระสำคัญดังนี้ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาเข้าสู่ประเทศเวียดนาม เนื่องจากจีนเข้ามายึดครองประเทศเวียดนามเป็นเวลาร้อยกว่าปี เมื่อจีนนับถือศาสนาใดก็จะเผยแผ่เข้ามาในเวียดนามด้วย แต่เดิมคนนับถือลัทธิเต๋าและลัทธิขงจื๊อ ต่อมาคณะธรรมทูตจากประเทศจีนเข้ามาเผยแผ่พระพุทธศาสนานิกายมหายาน แรกเริ่มไม่ค่อยมีคนนับถือมากนัก จนราชวงศ์ดินได้ขึ้นมาปกครองประเทศเวียดนาม พระพุทธศาสนานิกายมหายานจึงได้รับการนับถือกันอย่างแพร่หลายมากขึ้น เมื่อเวียดนามตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส พระพุทธศาสนาได้รับผลกระทบอย่างหนัก เพราะรัฐบาลฝรั่งเศสควบคุมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างใกล้ชิด ชาวเวียดนามที่ต้องการเข้าทำงานกับรัฐบาลฝรั่งเศสจะต้องโอนสัญชาติเป็นชาวฝรั่งเศส และต้องเข้ารีตนับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกด้วย จึงจะมีสิทธิ์ทำงานโดยสมบูรณ์ การนับถือพระพุทธศาสนาในประเทศเวียดนาม เมื่อสงครามในคาบสมุทรอินโดจีนสงบลง และมีสันติภาพมากขึ้น ชาวพุทธบางกลุ่มจึงฟื้นฟูพระพุทธศาสนาขึ้นมาใหม่ แต่ไม่สำเร็จ เพราะมีพระสงฆ์นิกายมหายานไม่กี่รูป และชาวเวียดนามรุ่นใหม่หันไปเข้ารีตนับถือศาสนาคริสต์ วันนี้นะคะครูแอนก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเข้าสู่ประเทศเวียดนามเพียงแค่นี้นะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ